ฟินเทคก็จริงๆย่อจาก Financial Technology นะครับ ก็คือการให้บริการทางการเงินหรือการลงทุน โดยอาศัยเทคโนโลยีเป็นเป็นเครื่องมือ ก็คือเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นจากที่เราเคยต้อง ไปสาขาธนาคารนะครับเพื่อที่จะฝากเงินโอนเงินแลกเงินนะครับในอนาคตก็สามารถที่จะทำทุกอย่างผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือได้ ทั่วโลกก็คาดหวังนะครับว่า FinTech จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการเข้าถึง การบริการทางการเงินทางตลาดทุนเรื่องของต้นทุนในการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าโดยเฉพาะในประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยมีประชาชนจำนวนมากที่รายได้ปานกลางรายได้น้อย ที่มีความรู้สึกว่าเขาเสียเปรียบนะครับในแง่ของการใช้บริการทางการเงินในแง่ของการเข้าถึงข้อมูล ที่จะใช้ในการตัดสินใจในการลงทุนในตลาดทุนนะครับ FinTech เนี่ยจริงๆจะทำให้มีความเสมอภาคมากยิ่งขึ้นนะครับจะช่วยทำให้คนไทยที่ณปัจจุบันจำนวนหลายล้านคนนะครับที่ไม่มีแม้แต่บัญชีเงินฝากเนี่ยสามารถที่จะ ใช้บริการทางการเงินได้ในระดับที่ไม่ได้ต่างกับ เศรษฐีมากนักนะครับหรือแม้แต่การลงทุนเราก็ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันเนี่ย มี ประชาชนคนไทยที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ย จำนวนหลักไม่กี่แสนนะครับแล้วก็ไม่ได้เพิ่มมากนักในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับแต่ด้วย FinTech เนี่ย ประชาชนคนอื่นนะครับที่อาจจะมีรายได้หรือมีเงินออมที่น้อยกว่า จะสามารถเข้าถึงข้อมูลในระดับที่ใกล้เคียงนะครับไม่ทำให้เสียเปรียบมากจนเกินไปแล้วก็สามารถที่จะ เข้าถึงการลงทุน ผ่านระบบ FinTech ได้ซึ่งสำคัญมากนะครับในยุคที่อัตราดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทน เงินฝากต่ำถึงขนาดนี้ทุกๆคนก็ควรที่จะมี โอกาสมากขึ้นนะครับในการที่จะ ลงทุน เพื่อผลตอบแทนที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นในอดีตเนี่ย ไม่ว่าการเข้าถึงการธนาคารการใช้บริการทางธนาคารในแง่ของเงินฝากหรือการกู้ยืมเงินนะครับหรือการเข้าถึง การใช้บริการทางการเงินอื่นรวมถึงการประกันด้วยนะครับ และทางด้านตลาดทุนเนี่ยฟินเทคก็จะทำให้การเข้าถึงเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและลดต้นทุน ในการทำธุรกรรมทางการเงิน ให้น้อยลง ผมคิดอันดับแรก ที่จะส่งผลแน่นอนนะครับก็คือ สถาบันการเงินก็อาจจะต้องปรับตัว ในในแง่ของวิธีการให้บริการซึ่งความการปรับตัวนั้นปรากฏแล้วปีนี้ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยก็รายงานนะครับว่าเป็นปีแรกที่มีการขอปิดสาขาธนาคารมากกว่าการขอเปิดสาขาธนาคารซึ่งตอนนั้นก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่า วิธีการให้บริการ โดย ธนาคารพาณิชย์ทั่วไปเนี่ยเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนธนาคารพาณิชย์เองเริ่มที่จะตระหนักว่า ลูกค้ายุคใหม่นะครับอาจจะไม่สะดวก หรือไม่ต้องการที่จะต้องเสียเวลาในการเดินทางไปใช้บริการตามสาขานะครับในเมื่อเขาสามารถที่อยู่ในห้องทำงานอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ใช้ แล็ปท็อปหรือใช้โทรศัพท์มือถือในการที่จะทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารอันนี้จะปรับตัว โดยรอให้ สิ่งที่เราเรียกว่าสตาร์ทอัพนะครับที่เป็นฟินเทคมาทำหน้าที่แทนหรือจะปรับตัวด้วยการทำงานร่วมกับฟินเทคนะครับหรือสร้างฟินเทคของตัวเองขึ้นมาอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องคอยติดตามดูกันต่อไป จริงๆเราต้องมองฟินเทคว่ามันเป็นเรื่องที่เพิ่มความสะดวกให้กับเราแล้วก็ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการทำธุรกรรมทางการเงิน แต่มันไม่ไม่ได้หมายความว่า เราจะโยนเรื่องของวินัยออกไปนะครับไม่ได้หมายความว่าจากนี้ไป กู้เงินง่ายขึ้นใช้เงินสะดวกขึ้นทำให้เรากู้ได้มากใช้ได้มากไม่ใช่นะครับทุกๆอย่างก็ผูกอยู่กับเงื่อนไขความเป็นจริงนะครับการเปรียบเทียบระหว่างรายได้ กับกับรายจ่าย เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ อีกอย่างก็คือคนอาจจะมีความกังวลเรื่องของ ความปลอดภัยของของเงินเองนะครับว่าเอ๊ะแล้วก็ข้อมูลของเราเนี่ยว่ามันจะทำให้ เกิดการ ทุจริตผ่านระบบ อิเล็กทรอนิกส์หรือไม่ตามข่าวที่ปรากฏว่ามีการแฮ็กตู้ เอ ที เอ็ม บ้างอะไรบ้างนะครับตรงนี้ผมก็อยากจะบอกว่า อยู่ในระบบไหนก็มีความเสี่ยงนะครับแต่ว่า ระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมมองว่าเสี่ยงน้อยกว่าเยอะนะครับเทียบกับการที่ ถือเงินเป็นฟ่อนๆหรือว่า อาจจะเอาเงินซุกไว้ในปี๊บเก็บไว้ใต้เตียงประมาณอย่างนั้นเนี่ยคือความเสี่ยง ในการถูก ปล้นในการ ที่จะทำ ธนบัตร เสียหายหรือสูญหายเนี่ย มีมากกว่าในระบบอิเล็กทรอนิกส์เพียงแต่เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ password นะครับเรื่องของ การเก็บข้อมูลสำคัญไว้กับตัวเราเองนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นหรืออาชญากรรมที่เกิดขึ้นทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็เกิดจากการรั่วไหลเรื่องของตัว password ส่วนตัวนะครับซึ่งเราคงต้องระมัดระวังแล้วก็มีวินัยในการระมัดระวังในเรื่องพันนี้มากขึ้นก็เท่านั้นเอง